จะยิงแค่ 1-2 นัดให้หยุดเนี่ยควรจะยิงที่ไหนโดยที่สามารถอธิบายต่อศาลได้นะอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมล่วงหน้าด้วยนะครับที่ดูถึงจุดนี้นะเพราะวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยให้คนรอดคุกมานักต่อนักแล้ว เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ากระดูกเชิงกรานครับ กระดูกเชิงกรานนะครับ เขาจะมีหน้าที่รับน้ำหนักของลำตัวนะฮะขา นะครับ น้ำหนักทั้งหมดมันจะมาถ่ายเทอยู่ตรงนี้ ถ้ากระสุน1นัด1นัดใดโดนบริเวณนี้นะครับ แตกปุ๊บ จะทรุดทันทีครับเดินไม่ได้ทันทีนะครับและถ้าเกิดมันบังเอิญไปโดนตรงนี้ครับโดนแนวกระดูกสันหลังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตเลยนะฮะ เราจะสามารถใช้อาวุธปืนที่เรามีไว้ในครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายยิงป้องกันตัวได้อย่างไรบ้างเราจึงจะไม่ติดคุกคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับ Bee Gun&Bomb ช่องคนรักปืนนี่คือคลิปข่าวจากทุบโต๊ะข่าวนะครับของช่องอมรินทร์ทีวีซึ่งผมได้เพิ่งทราบเมื่อเช้านี้เองนะฮะว่ามีคุณลุงคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพขายโรตีมีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์หลายครั้งแล้วแล้วก็ตำรวจไม่สามารถจับได้แกก็เลยดักจับหลังจากที่คุณลุงเนี่ยได้นำอาวุธปืนนี้ไปยิงไปยังคนร้ายแล้วแกกลับถูกตั้งข้อหาว่าพยายามฆ่า ทั้งที่แกเป็นผู้เสียหายมีเหตุผลอะไรที่ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้พร้อมๆกันแล้วก็ฟังคำอธิบายจากผมไปพร้อมๆกันนะครับ
เป็นเรื่องของโจรดวงกุดใช่ไหม
ใช่ คือจริงๆ แล้วอ่ะโจรเนี่ยเข้าไปขโมยของเจ้าของร้านร้านโรตี
เออ
ปรากฏว่าเจ้าของร้านเองยิงสวน จนได้รับบาดเจ็บ แต่ที่น่าเห็นใจคือเจ้าของร้านถูกดำเนินคดีนี่แหละคุณผู้ช้
โอ
เนี่ยนะฮะ
มปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ มันเกิดขึ้นตอนประมาณสัก5 ทุ่ม ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันบริเวณลานปูนริมถนนเอเชียขาเข้ากรุงเทพเนี่ยแหละ
ฮะ
เนี่ย
นี่โจรใช่ไหม
นี่โจรถูกยิงเข้าไป ปรากฏว่าตอนไปเนี่ยเจอคนเจ็บหนึ่งราย ถูกยิงที่เข้าถูกใช้อาวุธปืน ยิงโดนแก้มก้นด้านซ้าย
เอาละครับ
แม่โดนที่ไหนไม่
แล้ว
เนี่ยครับประเด็นที่1ก็คือคนร้ายถูกยิงครับแล้วถูกยิงที่ไหนครับแก้มก้นด้านซ้ายนั่นหมายถึงว่าคนร้ายคนนี้ถูกยิงจากด้านหน้าหรือด้านหลังครับ ใช่แล้วครับถูกยิงจากทางด้านหลังนั่นเองนะฮะ
โดนก้นด้วย
แล้วก็มีแผลเวอะค่ะที่บริเวณแขนขวา คนเจ็บชื่อเกษม คนก่อเหตุหรือคนยิงชื่อคุณประจวบ ปรากฏว่าคุณประจวบ คนที่เป็นคนยิงมาสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.บางปะอิน คุณประจวบเนี่ยมีการแจ้งความว่าเกษมมันเป็นคนร้าย มันมาลักทรัพย์ผม แต่ว่าคุณประจวบเองอ่ะดันถูกตั้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่น ตำรวจบอกไปสู้กันในชั้นศาลก็แล้วกัน แต่คุณประจวบบอกว่าเฮ้ย
อันนี้น่าเห็นใจนะครับน่าเห็นใจ ฝ่ายที่ใช้อาวุธปืนยิงเพื่อปกป้องทรัพย์สินตัวเองนะครับว่าเราขอมาเพื่อปกป้องชีวิตทรัพย์สินใช่ไหมเนี่ยเราใช้ในเพื่อป้องกัน ทรัพย์สินของเราแต่ทีนี้ทำไมเราถึงถูกตั้งข้อหาว่า พยายามฆ่านะครับ เจตนาฆ่าเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเราไปยิงคนร้ายจากทางด้านหลังครับ อันนี้คือค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะ ผิดถูกอย่างไรเนี่ยศาลต้องตัดสินครับ ถูกต้องแล้วครับ ตำรวจเข้าใจถูกแล้ว แต่การอธิบายกับ ผู้ต้องหาหรือผู้เสียหายเนี่ย ผมว่าคำพูดอย่างเงี้ยก็น่าตำหนินิดหน่อยนะฮะ อาจจะอธิบายไม่เคลียร์นะฮะ เลยเกิดการเข้าใจผิด
เขาทำเพราะเขาป้องกันตัวและป้องกันทรัพย์สินน่ะแล้วเชื่อไหมคนที่ป้องกันตัวป้องกันทรัพย์สินเพราะว่าไอ้เกษมมันบุกเข้ามาเนี่ยต้องยื่นวงเงินประกันตัวตัวเองต้อง200,000ส่วนอาวุธปืนเองก็เป็นอาวุธปืนที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเพราะร้านแก อยู่ริมถนนมืดๆ
คุณผู้ชมฮะตำรวจก็หนึ่งคือต้องพานายเกษมใช่ไหม
ใช่
พาไปโรงพยาบาลก่อนไปรักษาก้นถูกยิงเจาะเข้าไปก้นทะลุเลยส่วนลุงประจวบเองก็ต้องถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำอยากให้ดูบรรยากาศเช้าวันนี้คุณผู้ชมครับตอนเช้าเนี่ยคือลุงประจวบเองแกยังถูกสอบปากคำนะครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยได้รับการประกันตัวไปแล้วนี่ภาพบรรยากาศตอน้เช้านะ
โอ
นี่คือลุงประจวบส่วนนายเกษม กระสุนเนี่ยไม่ได้โดนจุดสำคัญโดนแค่ก้นตำรวจก็เลยเอาตัวออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ต้องสอบปากคำเพราะมันต้องแยกเป็น2คดีอย่าลืมนะหนึ่งคือคดีลักทรัพย์ที่เกษมไป
ค่ะ
คดีบุก
ขโมยของบ้านเขา
คดีแยกเป็น 2-3 คดีเลยครับ เพราะอย่างแรกคือบุกรุกยามวิกาลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการลักทรัพย์นะครับ ถ้าเกิดว่านำหยิบจับทรัพย์สินออกเคลื่อนย้ายกันแล้วเนี่ย ก็จะโดนข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนด้วย
กับสองก็คือคดียิงคนพยายามฆ่านี่แหละที่ลุงประจวบไปยิงโจรอยากให้ลองดูตอนที่เกษมถูกควบคุมตัวลงมาแล้วก็จะไปฝากขังต่อศาล
อันนี้นะครับ หลายๆคนถ้ามาฟังตรงเนี้ยแรกๆอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะฮะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสังคมไทยกฎหมายไทยมันไม่ยุติธรรมซะเลย ฉันใช้ปืนที่ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายอ่ะยิงเพื่อป้องกันทรัพย์สินของฉันเนี่ยทำไมฉันต้องติดคุก ประเด็นคือจุดที่ยิงครับ บริเวณที่ยิงและลักษณะการใช้อาวุธนั้น ถ้าเกิดเรายิงเขาจากด้านหลังอ่ะมันก็พูดได้ยากว่าเราจะยิงเพื่อป้องกันตัวนะฮะ เพราะว่าการป้องกันตัวนะครับ ตามมาตรา 68 นะฮะ การป้องกันเนี่ย ตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 เนี่ย ผู้ใดกระทำการเพื่อป้องกันทรัพย์สินตนเองหรือผู้อื่นให้พ้นภยันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย คนร้ายละเมิดต่อกฎหมายไหมครับ บุกรุกเข้ามาตอนกลางคืน แน่นอนครับ คนร้ายละเมิดนะครับ ที่เป็นอันภยันตรายใกล้จะมาถึงนะฮะ ใกล้จะมาถึงเนี่ย หมายถึงว่าคนร้ายนั้นพุ่งเข้ามาหาเรา แต่อันนี้ถูกยิงที่ไหนครับ ถูกยิงบริเวณก้นนะฮะ แปลว่าคนร้ายหันหลังให้ ท่านคิดว่าคนร้ายเนี่ยพุ่งหนีหรือว่าพยายามเข้ามาหาครับ ถึงจะยิงจากข้างหลังคนร้ายได้ และถ้าการกระทำนั้นพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นก็เป็นการป้องกันโดยชอบโดยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิดอันนี้ตำรวจจะไม่สามารถตั้งข้อหาได้ถ้าบริเวณจุดที่คนร้ายถูกยิงเป็นบริเวณด้านหน้านะครับส่วนยิงตรงจุดใดแล้วไม่ติดคุกรอดคุกเนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วเมื่อคลิปก่อนๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปอีกทีท้ายคลิปนี้แล้วกันนะฮะอันนี้ให้เราเข้าใจก่อนว่ามาตรา68การป้องกันคืออะไรอันนี้คือสิ่งของที่คนร้ายเคยขโมยไปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมีถังแก๊สถุงต้ม4ถังเตา2หัวกระทะ2ใบพระเครื่องนะครับ
ตำรวจก็จับมันไม่ได้สักทีจนกระทั่งเมื่อคืนผัวฉันเนี่ยมาพร้อมกับลูกชายลูกสะใภ้ดักรอเลยจ้ะเฝ้าถ้ามันมาอีกทีนะคือมันไม่มีของอะไรให้มันแล้วนะแต่ใจนึกว่ามันเหลืออะไรรู้ไหม เหลือรั้วสังกะสีมันต้องมางัดแน่ๆเลยรั้วสังกะสีมันก็เอาขนาดแป้งมันยังเอาเลย
อันนี้ครับถ้าไปให้การอย่างเงี้ยคือเหนื่อยครับเหนื่อยตรงไหนรู้ไหมฮะบอกว่า เตรียมปืนเตรียมลูกเตรียมพวกมาดักรอจะเล่นงานแล้วเนี่ยนี่คือสอให้เห็นถึงเจตนาแล้วครับเข้าใจละความโกรธแค้นของผู้เสียหายนะฮะแต่ว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ตำรวจเขาก็คงจะตั้งข้อหาเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าเจตนาก็คือมาดักเพื่อจะจับหรือว่าเพื่อจะทำร้ายนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามพูดให้ท่านเห็นภาพนะแต่ขอออกตัวนะผมไม่รู้จักทั้งสองฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าฝ่ายผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาที่บุกรุกเข้าไปนะครับ
ใจก็ดักรออยู่พอระหว่างดักรออยู่ตรงห้องน้ำร้างแอบอยู่เงียบๆมันมางัดจริงๆ
เขาดักรอนะ
อืม
มันมาเอารั้วสังกะสีนี่ไป
นะครับรั้วสังกะสี
ซึ่ง ตัวของลุงประจวบอ่ะแกก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่หนึ่งนัด คนร้ายเห็นแทนที่มันจะวิ่งหนีมันวิ่งใส่ลุงประจวบ
อืม
ลุงประจวบก็เลยต้องวิ่งป้องกันตัวมันเลยโดนที่ขามันไง
เอางี้ครับตรงนี้นะครับทำไม ทางในชั้นสอบสวนนะคือการต่อสู้คดีในเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะมีหลายชั้นเนาะพนักงานสอบสวนจะทำสำนวนสรุปส่งให้อัยการอัยการก็จะดูว่าควรจะฟ้องไม่ฟ้องอะไรยังไงนะก่อนจะไปถึงศาลนะครับ ที่บอกว่าคนร้ายวิ่งเข้ามาเนี่ยท่านคิดว่าคนร้ายจะวิ่งถอยหลังมาหาไหมครับ ใช่ไหมฮะถูกยิงที่ก้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาก็คงจะไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับว่าเอาวิ่งเข้ามาแล้ว ยิงแล้วรอยกระสุนมันไปโดนที่ก้นอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเหตุ <coughs> อย่างนี้แหละ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะลุงประจวบโทรแจ้งตำรวจให้มาจับคนร้ายตอนตำรวจมาจับคนร้ายตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าฉันห่วงผัวมากฉันก็อยากจะถามฉันเข้าใจแหละ
ครับ
ฉันรู้แหละว่าตำรวจอ่ะคงไม่ได้แกล้งฉันหรอกแต่เอาจริงๆ ต้องให้มันมาปล้นครั้งที่5ใช่ไหม
อ๋อ
ต้องให้มันงัดร้านไปหมดใช่ไหมหรือต้องให้มันวิ่งเข้าใส่มาฆ่าฉันใช่ไหมฉันถึงจะยิงมันได้อ่ะ
อืม
โอ้
เอ
อะลองฟังเสียง
ถูกต้องนะครับในเรื่องถ้าจะยิงเขาได้เนี่ยตามกฎหมายที่กฎหมายคุ้มครองเนาะตามมาตรา68คือพยานอันตรายใกล้ถึงตัวหมายถึงว่าคนร้ายวิ่งเข้ามาครับไม่ใช่วิ่งออกไปอันนี้นะอันนี้เป็นความรู้ให้กับประชาชนที่ดูคลิปนี้อยู่นะอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างอะไรนะพยายามทำตัวเป็นกลางที่สุด
เมียเขาดูค่ะ
จะมาทำแป้งคือไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งไหมเหมยอะไรมันเอาไปหมดเลย ทุกอย่างเลย
เนี่ยอาวุธปืนนะที่เขาจับได้นะ
ไม่เชื่อแต่มันตัดกุญแจตัดแล้วมันเอาออกไปทางหลังร้านน่ะ
เดี๋ยวผมก็จะไปเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ
แต่ผู้รักษากฎหมายจับคนร้ายไม่ได้
อันนี้คือเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจข
โดนไป 4 รอบใช่ไหมแจ้งความไหมทั้ง4รอบแจ้งคือเมียแกก็บอกว่าแจ้งทั้ง4รอบแล้วเนี่ยเมื่อตำรวจซึ่งเป็นผู้รักษากฎหมาย
องประชาชนนะครับ เดี๋ยวนะ ดูลักษณะร้านนะครับ ลักษณะร้านก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะก็คือไม่มีกล้องไม่มีอะไรเวลาเกิดเหตุนี่มันก็จะติดตามคนร้ายค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นคนมาดักยิงกันนะเราก็ต้องมุ่งประเด็นไปที่อะไรเรื่องชู้สาวเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนานามันยังพอมีเหตุแรงจูงใจครับแต่เรื่องลักทรัพย์นี่แน่นอนครับ คือประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยใครมันก็ประสงค์ได้ไม่จำเป็นต้องมีความแค้นส่วนตัวกับเจ้าของทรัพย์ก็ได้การติดตามก็เลยยากผมจะขอแนะนำ ควรจะติดกล้องวงจรปิดนะครับเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมามันจะได้ง่ายขึ้นนะฮะอย่างน้อยก็รู้ตำหนิรูปพรรณหรือยานพาหนะที่คนร้ายใช้หลบหนีเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการสืบสวนสอบสวนมากขึ้นนะครับตรงนี้อันนี้เขาจะบอกเล่าเรื่องความน้อยเนื้อต่ำใจ ที่เขาถูกตั้งข้อหานะครับเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะ
โดนไป4รอบใช่ไหมแจ้งความไหมทั้ง4รอบแจ้ง คือเมียแกก็บอกว่าแจ้งทั้ง4รอบแล้วเนี่ยเมื่อตำรวจซึ่งเป็นผู้รักษากฎหมายจับคนร้ายไม่ได้ แล้วเครื่องมือทำมาหากินหล่อเลี้ยงชีวิตของครอบครัวเขามันจะต้องหายไปแบบนี้หรือไง
น่าเห็นใจนะครับอันนี้สำหรับผู้เสียหายเนี่ย
สุดท้าย เจ้าของต้องมาปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง แล้วกลายเป็นเจ้าของเนี่ยถูกดำเนินคดีพยายามฆ่า นี่ฮะคือแจ้งความแล้วนะ4รอบแต่ผู้รักษากฎหมายจับคนร้ายไม่ได้เจ้าของเลยต้องมาจับเองแล้วเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยเพราะวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีไปคุยกับลุงประจวบแล้วแกก็พาเดินลัดเลาะไปเลย
อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุว่าทำไมตำรวจต้อง
เดินลัดเลาะเข้าไปตรงบริเวณรั้วสังกะสีซึ่งมันติดกับ
ตั้งข้อหาลุงแก
ร้านขายโรตีของครอบครัวนี่แหละแล้วแกพาไปชี้ให้ดูคุณผู้ชมครับชี้ให้ดูว่าตรงจุดนี้ตอนแรกเลยเนี่ยเห็นและสังกะสีมันพเยอะพยาบ ผ่านไปตอนเย็นเนี่ยพอสังเกตแล้วคิดว่าคนร้ายน่าจะตั้งใจมางัดสังกะสีแล้ววันรุ่งขึ้นมันคงจะเข้ามาขโมยเหมือนกับว่ามาเปิดสังกะสีรอไว้ก่อน ผมกับครอบครัวคือลูกชายกับลูกสะใภ้ก็เลย นัดแนะกันว่าเดี๋ยวมาซุ่มดักรอโจรเพราะถ้าตำรวจจับไม่ได้พวกผมก็จะจับกันเองนี่แกพาไปชี้ให้ดูนี่ไงร่อง
อันนี้แหละครับที่ว่า <laughs> ทำไมตำรวจต้องตั้งข้อหานี้ครับเพราะว่ามาซุ่มดักรอนะครับแล้วก็เป็นการใช้อาวุธปืนยิงในขณะที่เขาหันหลังให้นะครับอันนี้ก็ ก็ต้องไปต่อสู้ที่ชั้นศาลนะครับ ให้อธิบายความให้ศาลเข้าใจนะครับ ศาลก็จะเป็นเหตุลดโทษให้ศาลเมตตานะก็จะมีเหตุลดโทษให้นะแต่ผมจะแนะนำ สมาชิกชาวปืนว่าไม่ควรจะทำอย่างนี้นะครับ ยิงคนร้ายอย่าไปยิงด้านหลัง เพราะว่าเราจะเสียเปรียบครับ
ที่มันงัดสังกะสีจนโบขนาดนี้แล้วคิดว่าเดี๋ยวมันต้องมาวันรุ่งขึ้นมันมาจริงๆพวกผมคนในครอบครัวก็เลย
พวกผม
รวมตัวกันแล้วก็มาดักซุ่มรอ
เนี่ยแหละครับ ตรงนี้แหละครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วภาพนี้คือกล้องวงจรปิดทีมงานเปิดคู่ขนานกันไปได้
ตรงนี้แหละครับที่เราจะเสียเปรียบเขา
เป็นภาพที่ครอบครัวของลุงประจวบ พานั่งรถกันมาเพื่อที่จะไปดักซุ่มรอคนร้าย ดักซุ่มรอนายเกษมนี่แหละคิดว่ามันน่าจะโผล่มาซุ่มรอตั้งแต่3 ทุ่มมันโผล่มาตอน5 ทุ่มเจอกันจริงๆแล้วอย่างที่เก๋บอกเลยเมื่อสักครู่ว่า คนร้ายเนี่ยคือจริงๆแล้วพอเห็นปั๊บลุงประจวบแกยิงปืนขู่ก่อนนะ
อันนี้นะครับ ตรงนี้นะ มันสามารถแก้ไขทางอื่นได้ไหม ถ้าอย่างที่คุณลุงประจวบเขาบอกว่าคนร้ายได้เปิดแผงสังกะสีไว้แล้ว และเชื่อได้ว่าคนร้ายจะกลับมาเอาเนี่ย ก็สามารถประสานงานกับตำรวจให้มาช่วยกันวางแผนดักจับได้นะครับ เพราะว่าอะไรเรื่องการดักจับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ตำรวจทำประจำอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการล่อซื้อยาเสพติด การอะไรประมาณนี้ เขาก็จะมีการวางแผนอะไรลักษณะนี้อยู่เนาะ
ยิงลงพื้นยิงขู่มันหันมาแล้วปรีจะมาทำร้ายลุงประจวบแกเลยตัดสินใจยิงอีกหนึ่งนัดไปที่คนร้ายคือตัวนายเกษมและสุดท้ายเข้าก้นมันพอดี
เข้าก้นเนี่ยจุดเสียเปรียบของเราคือเข้าก้น
ก็พอมันเดินกลับมาทีนี้ผมก็ให้หยุดมันไม่หยุด ผมก็ โบ๊ะไปทีก่อน มันไม่หยุดมันแล้วมันก็ปรีเข้าหาผม
ยิงขึ้นไหนยิงไปที่ไหนนัดแรกยิงที่ไหน
ยิงเนี่ยด้านล่างแหละ
นัดแรกนะ ให้เขาตายไหมแต่
ไม่ต้องการให้มันตายหรอกอยากเห็นหน้าอยากจับตัว อยากรู้ว่าหน้าตามเป็นยังไง ก็กังวลเหมือนกันแหละเราปกป้องทรัพย์สิน กลับมาเป็นอย่างนี้ ก็คิดเหมือนกันแหละว่าเอ๊ะ
เราไม่รู้ว่าเขามีอาวุธหรือเปล่าที่ปรีเข้ามา
เอาถ้าเราไม่ยิงอะมันปรีเข้าไปเรารู้มันมีอาวุธไหม
น่าเห็นใจคุณลุงนะครับ อย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดว่ากระสุนเข้าบริเวณด้านหน้านะครับ มันจะ ค่อนข้างที่จะคุยง่ายกว่ากระสุนไปโดนที่บริเวณก้นของคนร้าย เพราะว่า <laughs> มันจะยิงก้นได้ก็ต่อเมื่อคนยิงมันอยู่ด้านหลังถูกไหมครับ เพราะคนร้ายคงไม่วิ่งถอยหลังมาหาคนที่ยิงหรอกนะฮะอันนี้ มองในมุมความเป็นจริงเนาะแต่ถ้าคนร้ายหันหนีนะหันหลังหนีเนี่ยแล้วถ้าคุณลุงเขาพอมีความรู้ทางกฎหมายเล็กน้อยนะ บอกว่าคนร้ายเนี่ย วิ่งหันไปเพื่อจะไปคว้าอาวุธที่อยู่ตรงพื้น มาต่อสู้อย่างเงี้ยก็สามารถอ้างป้องกันได้นะแต่ถ้าแบบบอกว่ายิงเพราะว่ามันจะปรี่เข้ามามันก็ฟังยากนิดนึงนะเพราะว่าจะ คนเราธรรมชาติของคนเรามันจะถอยหลังเข้ามา ทำร้ายเราเนี่ยก็คงจะลำบากเนาะ โอเคครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ายิงตรงไหนเราถึงจะมีโอกาสรอดคุกแล้วก็หยุดคนร้ายได้อย่าง 100% นะฮะอันนี้ผมก็ใช้ในเรื่องของ Anatomy มาเปิดให้ดูนะครับนี่คือโครงสร้าง Anatomy นะที่ผมแนะนำครับอย่างที่1เลยคือยิงด้านหน้าครับ นะฮะเพราะได้ยิงอย่างที่คุณลุงประจวบเขายิงเนี่ยคือเขายิงจะโดนก้นก็ต่อเมื่อคนร้ายหันหลังหรือหันข้างให้นะครับที่บอกว่าโดนแก้มก้นเนาะ เอาล่ะถ้าเรายิงด้านหน้าเราควรจะยิงบริเวณไหนครับ ยิงหน้าอกได้ไหม ยิงหัวได้ไหมหรือว่ายิงตรงไหนดีนะผมก็ขอแนะนำนะครับอย่างที่หนึ่งคือหลายๆคนบอกว่าถ้ายิงหน้าอกหรือยิงหัวเนี่ยมันเข้าข่ายเจตนาฆ่าถูกต้องไหมถูกต้องครับสู้ยากด้วยไม่ว่า จริงๆนะครับทางกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าต้องยิงคนร้ายไม่เกินกี่นัดจึงไม่ผิดกฎหมายนะแต่ จะยิงแค่ 1-2 นัดให้หยุดเนี่ยควรจะยิงที่ที่ไหนโดยที่สามารถอธิบายต่อศาลได้นะอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมล่วงหน้าด้วยนะครับที่ดูถึงจุดนี้นะเพราะวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยให้คนรอดคุกมานักต่อนักแล้ว เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ากระดูกเชิงกรานครับ กระดูกเชิงกรานนะครับ เขาจะมีหน้าที่รับน้ำหนักของลำตัวนะฮะขา นะครับ น้ำหนักทั้งหมดมันจะมาถ่ายเทอยู่ตรงนี้ ถ้ากระสุน1นัด1นัดใดโดนบริเวณนี้นะครับ แตกปุ๊บ จะทรุดทันทีครับเดินไม่ได้ทันทีนะครับและถ้าเกิดมันบังเอิญไปโดนตรงนี้ครับโดนแนวกระดูกสันหลังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตเลยนะฮะ ในทางกลับกันยิงขาได้ไหมยิงได้ครับขาเนี่ยท่านจะเห็นว่า เดี๋ยวผมดูอนาโตมีอื่นๆให้นะ เดี๋ยวจะดูให้ดูรูปขาครับ ขาเห็นไหมฮะ มันจะมีแต่กล้ามเนื้อครับ สิ่งที่จะทำให้ล้มนะครับไม่ใช่กล้ามเนื้อเห็นไหมขาใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ว่ากระดูกเนี่ย สิ่งที่จะทำให้ล้มนะครับก็คือกระดูกมีแค่นี้เอง สังเกตนะครับกระดูกต้นขากับกระดูกแขนนะฮะ มีขนาดพอๆกันเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นขาใหญ่ๆเนี่ยคือกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยแล้วบางคนเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของอะดรีนาลีนนะครับความตื่นเต้นหรือแรงฮึดอะไรต่างๆนานาโดยเฉพาะถ้าคนร้ายคนนั้นนะเขาเสพยายิงขาเนี่ยถ้าไม่โดนกระดูกจริงไม่อยู่นะครับ ทำไมต้องยิงตรงนี้ล่ะ ก็คือ สังเกตนะครับว่าความกว้างของกระดูกเชิงกรานนะครับกับซี่โครงพอๆกันเลยเท่าๆกันเลยเห็นไหมครับ ความกว้างเพราะฉะนั้นการยิงเนี่ย มันจะยิงง่ายๆเพราะอะไรเพราะขาเนี่ยหนึ่งมันเป็นกระดูกที่เล็กแล้วก็เวลาเขาวิ่งหรือเขาเดินน่ะมันแกว่งไปมาไม่ใช่เป้านิ่งอยู่กับที่ ในทางกลับกัน หน้าอกกับตัวนี้ยิงง่ายพอๆกันครับแค่เปลี่ยนจากเล็งอกมาเล็งช่วง ล่างนะฮะผมไม่ใช้คำว่ายิงหำนะตอนนี้ผมไปสอนนักเรียนนะผมบอกว่ายิงหำเลยแล้วไปให้การต่อศาลว่ายิงเพื่อหยุดเพราะถ้าต้องการจะประสงค์เอาชีวิตยิงหน้าอกยิงหัวไปแล้วนะฮะหรือเรายิงบริเวณนี้แต่ให้การต่อศาลว่าเราพยายามยิงขาแล้วแต่ไม่ทันได้เล็ง นะครับมันก็จะมีโอกาสรอด มากที่สุดเลยนะครับและที่สำคัญสิ่งที่สำคัญเลยไม่ว่าคุณจะยิงตรงไหนในบริเวณนี้นะครับต่อให้ยิงหน้าอกหรือยิงศีรษะ มันก็ยังง่ายนะครับในการให้การต่อศาลว่าเอาคนร้ายจะวิ่งเข้ามาพร้อมอาวุธจะมาทำร้ายเรา แต่เราต้องยิงด้านหน้าครับถ้าเรายิงด้านหลังไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดถ้าคนร้ายแจ้งความกลับว่าเราพยายามฆ่า พนักงานสอบสวนต้องรับแจ้งครับเพราะไม่อย่างนั้นพนักงานสอบสวนจะโดนข้อหา157นะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันนี้พนักงานสอบสวนก็จะกลายเป็นผู้ต้องหาซะเองนะฮะ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะครับให้ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับแล้วก็ขอตำหนินะครับการทำงานของตำรวจนะฮะที่อาจจะทำงานความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมนะครับแล้วก็ขอแนะนำสำหรับผู้ที่มีอาวุธปืนป้องกันทรัพย์สินต้องมีสติให้มากๆครับและที่สำคัญนะครับกล้องวงจรปิดช่วยได้มากเลยนะครับมันสามารถช่วยป้องกันเหตุได้นะครับถ้าคนร้ายเห็นกล้องเนี่ยโดยมากเขาจะเลือกไปก่อเหตุในที่ที่มันไม่มีกล้องนะครับประการแรกประการที่2นะครับเวลาที่มันมีเหตุเกิดขึ้นแล้วกล้องเนี่ยจะเป็นหลักฐานสำคัญในการชี้ระบุตัวรูปพรรณแล้วก็ยานพาหนะของคนร้ายนะครับก็ง่ายในการสืบสวนสอบสวนร้อยพ่อพันแม่ครับในประเทศนี้เวลามีเหตุเกิดสักเหตุเนี่ยถ้าแรงจูงใจไม่ชัดเจนนะอย่างเช่นไม่เคยมีความเครียดแค้นอะไรกันมาก่อนนะครับอย่างเงี้ยมันจะตามตัวคนร้ายได้ค่อนข้างยากนะ อันนี้ผมพูดจริงนะเพราะว่าการสืบสวนเนี่ยผมเป็นนักสืบไง การสืบสวนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ต้องหาจาก บุคคลใกล้ตัวของผู้ประสบเหตุก่อนหรือผู้เสียหายก่อนนะครับสมมติมีคนคนหนึ่งโดนยิงเนี่ยผมก็ต้องไปสอบถามแล้วคนนี้มีความแค้นความโกรธกับใครไหมมีปัญหาใครอะไรยังไงหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องการใช้สารเสพติดไหมหรือมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรืออื่นๆไหมมีอะไรเรื่องชู้สาวไหมเนี่ยก็จะสืบจากคนใกล้ตัวก่อนถ้าเกิดมันมีแรงจูงใจในลักษณะนี้คดีเอาตรงๆนะคดีฆ่าคนตายยังตามง่ายกว่าคดีลักทรัพย์ครับเพราะว่าคนที่ลักทรัพย์อ่ะสามเหลี่ยมอาชญากรรมมันก็จะมีอะไรบ้าง เหมือนสามเหลี่ยมแห่งไฟครับที่จะมีความร้อนเชื้อเพลิงและอากาศใช่ไหมครับสามเหลี่ยมอาชญากรรมเนี่ยก็จะมีเหยื่อโอกาสและคนร้ายครับ คนร้ายเนี่ย ถ้ามันจะมีคนร้ายอยู่แล้วมันจะมองหาเหยื่อและโอกาสครับทันทีที่มันเห็นเหยื่อและโอกาสมันจะลงมือทันทีซึ่งไม่จำเป็นต้องมีความโกรธแค้นกับผู้เสียหายแต่อย่างใดอันนี้ฝากไว้คิดสำหรับวันนี้ขอจบวันนี้ปีการบอมสวัสดีครับบาย